สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่เราจะไปจุทายพี่มาร์คโอเคนมาอร่อยมากที่ฟักทุกแฟนเป็นกมเลยเตรียมเฮ้ยักะัรัักัาก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ยัไม่คิดว่าพี่จะใส่นะยัไม่ครับยัไม่ครับคุณตูนเล็กกว่าโอ๊ยแล้วยิงหงอปไปเอมไงไม่ทำแใส่เดียวกันน่ะเดี่ยวาระโหลกดี่วดน ก็เลตัวนหลังเยนะไม่ใช่มาเสตัวเลที่มาอะมาเสื้อตัวนอาเสืมันตัวเล็กมีตกว่านี้นะมันไม่ตามเเลยแค่นี้นะสวัสดี